อย่างนี้เม็ดเท่าไหร่นะตัวเอง แล้วเอาจะเอา อันนี้มัน <coughs> ประมาณสี่ตัวหญิง ประมาณสี่ตัว อันนี้มันได้กี่เมตรเนี่ยอย่างเงี้ย ดูให้เราหน่อย ดูดิ เมียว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  <coughs> ผ้าปิดจมูกกล่องเท่าไหร่ตัวเอง เดี๋ยวเราซื้อไปไว้หน้าร้านหน่อยนึง ร้านอุปกรณ์ safety นะคะ มันได้กี่เมตรล่ะเธอได้ถึง5 เมตรไหมยังไม่ได้5 เมตร หรือจะตัดใหม่ ปึ๊บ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  พวกเสื้อกันฝน
สีเขียวสีส้ม
เปล่าเราสีเขียวเขาเรียกสีเหลืองหรือสีเขียวสีเขียว
เราเรียกสีเขียว
อ๋อสีเขียว
ใครจะเรียกสีเหลืองก็แล้วแต่
<laughs> เออเราเอาสีนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ถึง5 เมตรไหม
ไม่ถึงนี่แค่2 เมตรกว่า
โอ้งั้นเอาใหม่ เรายังไม่ได้แต่งตัวออกไปร้านนะเนี่ย เราออกมาที่นี้ก่อนเรายังคิดอยู่ว่าเธอเปิดหรือเปล่า 5 เมตร เอา5 เมตรเธอ อันถุงเท้านี่คู่เท่าไหร่ เราจะไปใส่ในร้าน
20 บาท
20ยังไงมันถูกกว่าถ้าเอาหลายคู่มันถูกกว่าเหรอเธอเอง เอาเล็กๆ ไปใส่เดินในร้านน่ะ พวกถุงมือเนี่ยค่ะ เล็บ แมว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  จ้าจ้า อันนี้เจล แผ่นนี้ เราก็ทำให้บริษัทเดิมนั่นแหละ แต่ทีนี้ของเขามันชำรุดน้อยไง มันมีอยู่4ตัวหรือ3ตัวนี่แหละ ที่เราจะต้องไปเปลี่ยนใหม่ให้เขา ชุดหมีเนาะมันก็อยู่ตามคอตามหน้าอกอะไรเงี้ย แล้วก็อะไร